สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีหาเจ้าหมัด super human นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าจะต้องมีอะไรบ้างในการที่จะเราจะซื้อหมัด super human ได้แล้วก็ทำอะไรที่ไหนบ้างนะครับ คือหมัด super human เราจะต้องมีวิชาการต่อสู้ครับของเกมนี้ครับ ครบทุกอย่างนะครับสามร้อย mastery นะครับ ก็คือต้องฟาร์มทุกหมัดให้ถึงสามร้อย mastery ก่อนนะครับเราถึงจะซื้อหมัด super human ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับว่า หมัดแต่ละอย่างมันต้องซื้อที่ไหนบ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปหาขาซันจิก่อนเลยนะครับ หรือว่า Death Step ครับ Death Step เนี่ยเราก็ต้องไปที่เกาะบาร์กี้กันก่อนนะครับ เพราะว่า Death Step ขายอยู่ที่เกาะบาร์กี้นั่นเองตอนนี้ผมก็เห็นเกาะบาร์กี้ไกลๆแล้วครับ เกาะบาร์กี้สังเกตง่ายๆก็คือมันจะเป็นรูป มันจะมีธงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะบาร์กี้แล้วนะครับ ให้เรากระโดดแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยครับ มันจะมีห้องลับเนี่ยครับ จะเห็นเป็นช่องประตูครับเหมือนช่องประตูลับ เราเข้ามาปุ๊บเราเจอซันจิครับผม ให้เรากดซื้อเลยครับซันจิเนี่ยขาซันจิหรือว่า Death Step เราจะต้องเตรียมเบลีมาทั้งหมดแสนห้านะครับ ในการซื้อโอ้กดเรียนไปเลยครับเนี่ยครับหลังจากที่เราได้มาแล้วเราก็ต้องฟาร์มให้มากกว่าสามร้อยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะฟาร์มมากกว่าสามร้อยก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าถนัด หลังจากที่เราได้ขาซันจิมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปดูอันที่สองเลยครับ อันที่สองเนี่ยก็คือเอออะไรวะเผ่ามิงครับผมหมัดของเผ่ามิงนะครับหมัดสายฟ้านั่นเอง
ว้าว
จะอยู่ใต้เกาะท้องฟ้านะครับเกาะท้องฟ้าสังเกตง่ายมากครับ มันจะลอยอยู่อย่างนี้ครับ แต่มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราจะต้องไปซื้อกับ เอ็น พี ซี ตัวไหนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ให้เราสังเกตโขดหินตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างเลย แล้วก็ แล้วก็เดินไปตรงหลังโขดหินตรงนี้เลยครับผม มันจะมี เอ็น พี ซี ที่เป็นหน้าแมวเนี่ยครับ ให้เรากดเรียนเลยครับ ราคาของหมัดเผ่ามิงเนี่ยเดี๋ยวผม มันประมาณห้าแสนเบลีนะครับ
Wow!
เนี่ยครับ แล้วก็ฟาร์มให้มันถึงสามร้อยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ไปดูหมัดที่สามนะครับ ก็คือหมัดของเผ่ามนุษย์เงือก
Okay.
ผมจะบอกจุดสังเกตง่ายๆให้นะครับ ว่ามันจะต้องสังเกตตรงไหน ก่อนอื่นเราก็ไปที่เกาะน้ำแข็งก่อนนะครับ พอเรามาถึงเกาะน้ำแข็งแล้วนะครับ เนี่ยครับให้เราตรงออกมาจากเกาะน้ำแข็งทางนี้ไปอีกนิดนึงครับผม
Okay.
เราก็จะเห็นเนินหินไกลๆตรงนี้นะครับ ให้เราขับตรงไปเลยครับผมเราก็จะเจอกับ ทางลงไปเกาะมนุษย์เงือกนั่นเอง ทางลงไปเกาะมนุษย์เงือกมันจะเป็นลักษณะแบบว่าเหมือนน้ำวนนะครับให้เราลงไปเหยียบได้เลยไม่ต้องกลัวตายนะครับ นี่ครับพอเราถึงแล้วก็ เราก็ลงไปเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะมนุษย์เงือกกันแล้วนะครับ
Wow.
เดี๋ยวผมขอแวะดูบอสก่อนนะว่ามีบอสไหม อ้าวมีบอสพอดีครับ งั้นผมจะลองใช้หมัดของเผ่าหมิงฆ่าบอสดูนะครับ skill แรกก็จะเป็นเหมือนทุบพื้นนะครับ เติมฮาคิครับ ส่วน skill ที่สองก็จะเป็นการพุ่งชนนะครับ skill สาม คือ skill ล็อกล็อกขานะครับ ถือว่าแรงอยู่ครับ งั้นผมรีบฆ่ามันนะ skill ที่สองอีกรอบครับ นี่พุ่งชน นี่ทุบพื้น อ้าวตายแล้ว บอสตายแล้ว หลังจากที่เรามาถึงก่อนนะครับให้เราเดินเนี่ยครับเดินตรงมาทางนี้เลยครับ พอเราเจอไอ้เสาขาวๆเนี่ยครับเราก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ ให้เดินผ่านพวก เอ็น พี ซี พวกนี้ไปนะครับ แล้วจะไปเจอกับ เหมือน เป็นห้องลับเนี่ยครับให้เราเข้าไปตรงซอกตรงนี้ครับ แล้วก็เจอกับ
Wow.
เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ ให้เรากดเรียนเลยครับมันขายหมัดของเผ่ามนุษย์เงือกนั่นเอง ราคาประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เบลีนะครับ มาดู skill แรกกันดีกว่าครับ skill แรกก็จะเป็นเหมือน ปล่อยคลื่นลมไปครับ ปึ้งเนี่ยเท่อยู่ครับ skill ที่สองก็จะเป็นการ เนี่ยปล่อยน้ำออกมาครับ skill ที่สามนี่เท่ที่สุดเลยครับผมชอบมากเหมือนกัน เนี่ยเหมือนเป็นหมัด อะไรสักอย่างครับมีน้ำอยู่ ตรงมือด้วย ตีธรรมดาก็เป็นประมาณนี้ครับผม
Wow.
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหมัดสุดท้ายหมัดที่สี่กันเลยครับผม หมัดที่สี่ก็คือหมัดซาโบนั่นเองครับหมัดหรือหมัดมังกรครับผม หมัดมังกรจะอยู่ที่ New World นะครับหรือว่าโลกที่สองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องซื้อยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง New World แล้วนะครับ ให้เราวิ่งตรงมาเลยครับผม นี่ครับวิ่งตรงมาแล้วเราก็จะ ให้คุณผู้ชมมาดูทางขวานะครับ ให้เรานับช่องกำแพงไปช่องที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ จะอยู่ช่องที่ห้านะครับ ให้เรากระโดดขึ้นไปบนนี้นะครับ ปึ๊บเนี่ยเราเจอซาโบ้นะครับ การจะซื้อหมัดมังกรเนี่ย เราจะไม่ได้ใช้เบลีนะครับ แต่เราใช้ fragment นะครับ วิธีการดู fragment ก็คือการเอาเมาส์ชี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเงินสีม่วงนะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย fragment นะครับ ถ้าเรามี หนึ่งพันห้าร้อย fragment เราก็จะสามารถซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มให้ถึง สามร้อย นะครับ เนี่ยให้เป็นแบบผมหรือมากกว่าก็ได้ครับ มาดู skill แรกของหมัดมังกรกันดีกว่าครับ เนี่ยจะเป็นการพุ่งแบบ พุ่งไปชนอะไรเงี้ยครับสองครั้ง ท่าที่สองจะเป็นหมัดมังกรนะครับ ถือว่าเท่อยู่นะครับ ส่วนท่าสุดท้ายจะเป็น ท่าระเบิดนะครับ เหมือนระเบิดพื้นรอบตัวนะครับ เนี่ยครับ ท่านี้แบบเท่จัดเลย โอเคครับ หลังจากที่เราฟาร์มหมัดอันนี้ถึงสามร้อยนะครับ ถึงสามร้อย mastery แล้วก็ ตรงมาตรงนี้เลยครับ ตรงมาข้ามสะพานตรงนี้นะครับ พอเรามาถึงเกาะต้นไม้ยักษ์นะครับ ให้เรามาขึ้นให้เรามาเสกเรือตรงนี้เลยครับ เนี่ยเราขับเรือออกมาจากทางต้นไม้ข้างๆเกาะต้นไม้แล้วก็จะเห็นเกาะน้ำแข็งคู่ตรงนี้นะครับ ก็คือที่ที่เราจะไปซื้อหมัดฮิวแมนนั่นเอง แล้วก็ขับตรงไปเลยครับ พอเรามาถึงเกาะนี้แล้วนะครับ เราก็ขับเลยมาอีกหน่อยนะครับ เลยมาแล้วก็ล้อมาทางซ้ายนะครับ ล้อมาทางซ้ายของเกาะแล้วก็ เนี่ยครับ ตรงมุมเกาะตรงมุมทางนี้นะครับ ให้เรากระโดดขึ้นมาเลยครับ เนี่ยครับมันจะเป็นห้องลับเนี่ยครับอยู่หลังอยู่หลังเนินน้ำแข็งตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตเนี่ยจะมีห้องอยู่หลังเนินเนี่ย เนี่ยแล้วก็เจอกับตัว เอ็น พี ซี ที่ขายหมัด super human แล้วนะครับ หมัด super human เราต้องมีเบรีถึงสามล้านเลยนะครับ ถึงจะซื้อได้ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่ครับ แล้วก็กดเรียนเลยนะครับ เนี่ยผมก็ได้หมัด super human มาแล้วนะครับ ผมไม่ได้เสียตังค์นะครับ เพราะว่าผมเคยซื้อเอาไว้แล้ว ข้อดีของหมัด super human ก็มี ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะดีที่สุดแล้วมั้งครับของเซิร์ฟในเซิร์ฟเพราะว่า มีแต่คนเลือกใช้นะครับ แล้วก็สามารถ combo กับผลปีศาจหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง combo ที่ผมใช้เป็นประจำให้ครับ เนี่ยผมก็ใช้ของผลความมืดนะครับตั้งแต่ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ผมเล่นเป็น stat ดาบนะครับ ไม่ได้ใช้ผลปีศาจ ใช้ผลปีศาจแค่เอาไว้จับเฉยๆครับเนี่ยผมก็เล่นประมาณกด skill C ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น human แล้วก็ต่อยรัวๆเลยครับ แล้วก็หม่งครับ แล้วก็ตามด้วย เอาเฮ้ย แล้วก็ตามด้วยท่าฟันเนี่ย โอ้เมื่อกี้ผมกดผิด เอาใหม่ครับ ดูอีกทีนะครับ ผมก็ใช้ประมาณว่า ผมก็จะกดจับก่อนนะครับ แล้วก็จะพุ่งเข้าไปต่อยครับ แล้วก็ แล้วก็หม่งครับ แล้วก็ ฟันเงี้ยครับ แล้วก็ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ แต่เมื่อกี้มันไม่โดนเลยครับ ไม่รู้มันเซิร์ฟมันหน่วงหรืออะไร โอเคครับสำหรับถ้าเกิดว่าใครถนัดแบบไหนก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ดูทีละ skill ดีกว่าครับ skill แรกก็จะเป็นการพุ่งไปต่อยรัวๆแบบเมื่อกี้นี้ครับ damage ถือว่าแรงเลยครับ แล้วก็ข้อดีคือ cooldown เร็วมากครับ แต่มันก็จะโดนยากหน่อยครับ ต้องเข้าไปประชิดตัวนะครับ ส่วนท่าที่สองก็ ท่าที่สองถือว่าแจ่มเลยครับ เอามาฟาร์มก็ได้ครับ เป็น skill หมู่นะครับ เป็นการระเบิดลมรอบๆตัวครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ ส่วน skill สุดท้ายก็คือเป็น skill หม่งนะครับ เนี่ยเป็นการพุ่งชนนะครับ ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าแรงมากเลยครับ ถ้าโดน แถมกระเด็นไปไกลมากครับ ถ้าใช้แต่หมัดฮิวแมนก็กดประมาณนี้ครับ combo ง่ายๆครับ แล้วพุ่งไปต่อยนะครับ แล้วเราก็กด C ได้เลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ กด R มาแล้วก็กด X ตามนี่ประมาณนี้ครับ
ว้าว
ถ้าฝึกบ่อยๆก็ ก็จะชินแล้วก็มันก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะ สำหรับล่าค่าหัวเลยแบบนี้ เอาละครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็หรือว่าอยากจะรู้วิธีอะไร ต่างๆครับ วิธีการหาดาบหรือว่า อะไรต่างๆนะครับ ก็เม้นถามเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือว่า กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ